ร่วมด้วยช่วยขายโดยใหม่ยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์ รองเท้าโมโนโบของแท้นุ่มนุ่ม เรื่องหมูไก่ไข่วางใจเบทาโกร
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เราเคยบอกคุณผู้ชมว่าในเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
อืม
ของแต่ละคนทำอะไรได้บ้างโอ้โหเข้ามาในแฟนเพจของตลาดสดสนามเป้าเยอะเลยทุกคนก็บอกเหตุผลทำนู่นทำนี่ได้เนาะน่าสนใจแต่มีอยู่ท่านหนึ่งน่าสนใจเหลือเกินนะคะของคุณ
ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ใช่คุณตรีศรีพลายค่ะ
นี่เขาเขียนมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเขียนว่าไง
เขาบอกว่า ใช่เลยเงินหนึ่งร้อยบาทของข้าพเจ้าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง
อืม
ผมจะบริจาคเกล็ดเลือดนะคะวันไหนที่ผมไม่ใช้รถส่วนตัวเนี่ยก็จะเดินทางโดยรถประจำทางจากอำเภอเขืองในตัวเมืองอุบล
อืม
ค่ารถไปกลับแล้วก็สี่สิบบาท
อืม
พอไปถึงตัวจังหวัดนั่งรถเมล์ไปกลับจากท่ารถประจำทางถึงโรงพยาบาลจังหวัดอีกยี่สิบบาทนะคะ
อืม
ก่อนบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยต้องกินข้าวก่อนบริจาคทุกครั้งด้วยค่ากับข้าว
ใช่ต้องอิ่ม
สี่สิบบาท
อ้าวพอดีละ
นะรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยบาทพอดีนี่แหละครับเงินหนึ่งร้อยบาทของผมซื้ออะไรได้บ้างนี่แหละอยากได้กระเป๋าส่งมาเท่านี้เลยอ่านเรื่องราวของคุณตรีแล้วนะคะรับรองค่ะกระเป๋าส่งถึงคุณตรีแน่นอนเลยนะคะน่า
ใช่
นี
รักขนาด่นี้จริงๆต้องบอกค่ะว่าคุณตรีเนี่ยไม่ได้บริจาคแค่เลือดนะคะบริจาคเกล็ดเลือดด้วยซึ่ง
เจ๊
อืม
เกล็ดเลือดเนี่ยสามารถเอาไปช่วยผู้ป่วยที่ประสบเหตุจากแบบว่าฉุกเฉิน
ได้เลย
ใช่ไหม
คือช่วยได้เลยใช่
ที่เรียกพลาสมาเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่แบบเกล็ดเลือดแบบว่าช่วยให้เลือดมันหยุดได้
อืม
พูดถึงการทำบุญวันนี้จะพาไปดูพี่แท็กซี่คนหนึ่งค่ะ
อืม
คือเมื่อคุณขึ้นรถเขาเนี่ยนะคะคุณสามารถจะไถ่ชีวิตโคกระบือ
อืม
ทำบุญลงศพ
ค่ะ
กฐินผ้าป่าปล่อยนกปล่อยปลาได้บนรถแท็กซี่เขา
อืม
บนรถแท็กซี่
บนรถแท็กซี่ของพี่คนนี้เขาไปดูกันค่ะ
ช่วงคนดีสีตลาดโดยไทยประกันชีวิต
วันนี้เรามาตามหาคนดีสีตลาดที่เขาบอกว่าเป็นแท็กซี่นักบุญไม่รู้ว่าจะใช้คันนี้หรือเปล่านะคะ
ผมนี่แหละครับยนต์นักบุญครับผม
นักบุญคือยังไงครับคุณพี่
อ๋อผมตั้งกระปุกไถ่ชีวิตโคกระบือครับ แล้วก็ทำบุญลงศพอยู่ในรถนะครับ
นี่แหละค่ะพี่ยนต์หนุ่มอุดรวัย สี่สิบสอง ปีขับรถแท็กซี่อยู่ย่านพรานนกค่ะพี่ยนต์เนี่ยจะเอาทั้งกระปุกกล่องรับบริจาคเงินจากผู้โดยสารเพื่อนำไปไถ่ชีวิตโคกระบือและช่วยเหลือซื้อโลงศพด้วยค่ะ
ตั้งแต่ปี ห้าสามมาเนี่ยจนมาถึงปีห้าเจ็ดเนี่ยฮะได้ไถ่มา ยี่สิบสองตัวโลงศพเราบริจาคไปแล้วสามสิบเอ็ดโลงนะครับโลงละ สองพัน บาท
แรงบันดาลใจของพี่ยนต์เกิดจากครั้งหนึ่งเคยบวชพระกว่าหนึ่งพรรษาพอสึกออกมาก็คิดได้ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในผ้าเหลืองก็ทำบุญได้ค่ะแต่จะทำบุญเรื่องอะไรนั้นก็ฉุกใจคิดเรื่องที่ตนเองเนี่ยเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านควายดื้อวัวดื้อก็เคี่ยนก็ตีมันเลยสำนึกหันกลับมาขอทำบุญไถ่ชีวิตพวกเขาจากโรงฆ่าค่ะ
ก็เลยมาคิดถึงโคกระบือ ที่เขาทำไร่ไถนาให้เรากินเนี่ย ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยไม่ควรจะกินเขา ผมไม่เลิกกินเนื้อมาตั้งแต่ปีห้าสอง ปีหนึ่งเนี่ยโดนฆ่าตายเนี่ยล้านหกแสนตัวต่อปี ถ้าเราไม่กินเราน่าจะ โคกระบือน่าจะรอดตายตัวหนึ่งต่อปี พอปีต่อมาผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำอะไรมากกว่า การเลิกกินเนื้อผมก็เลยมา ติดตั้งกระปุกไถ่ชีวิตโคกระบือนี้โคกระบือไปทำที่วัดป่าศรีคุณารามบ้างแล้วก็ไปหลายจังหวัดครับอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุได้บุญร่วมกัน
ทำที่ไหนคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่รับบริจาคมาไม่ใช่สักแต่ว่าทำส่งๆไปนะคะ เพราะพี่ยนต์ยังต้องดูแลเรื่องที่อยู่และอาหารการกินของวัวอีกด้วย บางวัดมีเนื้อที่น้อย บางวัดมีหญ้าไม่เพียงพอ ก็จะต้องส่งเงินค่าหญ้าให้เดือนละ หกพัน บาทค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ยนต์ก็จะมีใบอนุโมทนาบุญทุกครั้งที่ทำนะคะ
ที่เราไปโคราชเนี่ยก็แสนกว่าบาทนะครับมันจะเป็นค่าหญ้ารายเดือนนะฮะ เดือนละ หกพัน บาท
อันนี้ก็จะเป็น ทำบุญโลงศพนะครับอย่างผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดขับแท็กซี่ ก็จะ โทรศัพท์ไปหาพี่หาน้องที่อยู่หมู่บ้านผมว่า ถ้ามีใครตายก็จะให้เขานะส่งใบมรณบัตร เราก็จะส่งเงินที่ผู้โดยสารร่วมทำบุญโลงศพกับแท็กซี่นะก็จะส่งไปให้ สองพัน บาท
ไม่ใช่แค่พี่ยนต์คนเดียวค่ะ ทุกวันนี้มีพลพรรคแท็กซี่ที่มาร่วมด้วยช่วยกันกว่า ห้าสิบสี่ คันเลย
พอดีบังเอิญผมก็ชอบทำบุญอยู่แล้วก็เลยขอพี่เขาว่าขอร่วมทำบุญได้ไหมขอเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ไหมพี่เขาก็เลยให้มา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ร่วมทำมาเรื่อย
ตอนแรกผมยังผมยังนั่นเลยนะผมยังบอกเลยว่าเฮ้ยเอามาทำทำไมกลัวคนอื่นเขาจะว่าแท็กซี่มาเรี่ยไรหรือเปล่าพอทำไปทำมาดีจริงๆดีมากๆกระปุกผมนี่เปิดทีนึงก็ได้หมื่นกว่าบาทนะครับได้ได้ได้อันดับหนึ่งของในกลุ่ม
แต่ละวันก็จะมีผู้บริจาคตกวันละเป็นพันค่ะพอเต็มกล่องเต็มถังก็จะเอาออกมานับที่บ้านพี่ยนต์กันแบบนี้ล่ะค่ะ
เงินพวกนี้ก็จะเป็นคือเรายังไม่คัดแยกเพราะว่า ลำพังผมเลิกงานเลิกขับรถมาผมก็คัดแยก ไม่ไหวก็เทกองไว้ก่อนเดี๋ยวรอรอวันที่เราจะไปทำบุญเราก็ไปเปิดพร้อมกัน
ด้วยความกลัวว่าจะไม่โปร่งใสพี่ยนต์ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ทุกครั้งที่ทำบุญพอเอารูปไปล้างเจ้าของร้านเห็นก็อยากรวมด้วยอะถึงขนาดให้ล้างฟรีกันเลยนะ
พี่เขาก็จะอัพรูปมาให้ผมก็คือเขาจะถ่ายรูปมาแล้วมาให้ผมดู แล้วก็ผมก็จะทำว่าอ๋อนี่ไปที่นี่ที่นี่ก็จะให้ผมดูว่าเราไปที่ไหนมาบ้างที่ไหนมาบ้างเงี้ยว่าไปถ่ายมาแล้วนะแล้วก็เอารูปมาให้ผมผมก็จะทำเป็นรูปภาพไว้ให้แล้วก็เอาไปติด ตามสถานที่ต่างๆ
ปลื้มครับก็ปลื้มครับเวลาผู้โดยสารก็ร่วมทำบุญเราก็มีความสุขอะไรไปกับเขาด้วยเหมือนเราก็มีความสุขอย่างนี้ครับ
เราคิดว่าเนี่ยมันเป็นสะพานนะฮะให้ผู้โดยสารเขาทำบุญด้วยก็ส่วนมากเขาก็พอใจนะ เขาบอกโหหายากนะเนี่ย เราก็รู้สึกภูมิใจนะที่เราเป็นเป็นส่วนให้เขาได้มาร่วมทำบุญ
ก็ดีใจครับเพราะเราได้ทำบุญส่วนนี้แต่ผมกินเนื้อนะทุกวันนี้ผมไม่เอาเลย
โคกระบือทุกตัวเนี่ยเหมือนลูกหลานของเราเราให้ชีวิตแก่เขาเราเกิดความสุขใจ ผู้โดยสารก็เกิดความสุขใจที่ได้ให้ชีวิตโคกระบือเราทำดีสิ่งดีตอบสนอง คิดว่าเราทำชั่วความชั่วตอบสนอง
สร้างกำแพงบุญ ทำบุญเถิดนา ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิดแก่
คนดีศรีตลาดยกความดีให้ผู้โดยสาร
ร่วมค้นหาคนดีโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ต้องบอกว่าร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่เขาด้วยนะคะพี่ยนต์ขาจริงๆพี่ยนต์พี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยสำหรับพี่ยนต์เล่าให้ฟังเวลาทุกครั้งที่เวลาไปถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยเหมือนกับเขาเองก็รู้นะอ่ะมายืนหน้าสลอนเลยเลียงเดินตามมาพอพอเราถ่ายตัวนี้อีตัวอื่นก็เหมือนจะรู้แล้วก็เดินคอตกง่อยๆออกไปมันเลยยิ่งทำให้คนที่ไปทำบุญเนี่ยไม่ได้บอกกับตัวเองเลยว่าไม่ได้ต้องทำตลอดไปแบบนี้ต้องทำอยู่เรื่อยๆ
คือเดือนตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
นะงวดต่อไปถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเจอพี่ยนต์ก็ร่วมได้เลยนะคะรถของแกจะวิ่งอยู่รอบๆเนี่ยฝั่งธน
พี่ยนต์เขามี Facebook ด้วยนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าแกทำอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคโลงศพการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะแกจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะคะเพื่อให้ทุกคนสบายใจว่าสิ่งที่แกทำแกทำจริงๆนะคะแท็กซี่สะพานบุญของพี่ยนต์ก็วิ่งอยู่แถวๆฝั่งธนนะคะใครอยากจะเรียกใช้บริการก็โทรศัพท์ไปหาพี่ยนต์ตามเบอร์นี้เลย นะช่วงหน้าจะพาไปดูสวรรค์ของชาวมาเลเซียนะคะที่อยู่ในเมืองไทยนะพี่นะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูค่ะ
สุดยอดร้านคุณภาพสนับสนุนโดยคาเนชั่น
นี่คือมัสยิดกลางของจังหวัดสตูลนะตังและร้านฟาฮัทคอฟฟี่ที่เราจะไปสังเกตความอร่อยก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วยล่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลาม สังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้
ชาวพุทธและอิสลามที่นี่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมายาวนานนะครับพี่ฮิงร้านนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นกันเองมากๆเลยนะครับและอีกอย่างที่ไม่ว่าใครก็ต้องชอบก็คือเครื่องดื่มคุณภาพที่ดูเหมือนลาเต้ของที่นี่จะขายดีมากๆเลยนะครับ
ลาเต้ที่นี่ดื่มง่ายดีกาแฟรสไม่เข้มมากตัดกับความหอมมันกลมกล่อมจากนมเข้ากันลงตัวอร่อยมากๆเลย
เมนูขายดีแบบนี้มีเคล็ดลับยังไงครับคุณวารุณี
วัตถุดิบของร้านเราใช้แต่ของที่มีคุณภาพเท่านั้นค่ะลาเต้ของเราเติมความหวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานคุณภาพเยี่ยมและนมข้นจืดที่ดีที่ไม่กลบกลิ่นกาแฟตามด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ให้แยกชั้นสีเป็นเมนูขายดีของร้านเราค่ะ
อร่อยครบมาตรฐาน Carnation Creation by เอส เอ็น เอ็น แบบนี้รับ gift set ผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
สนับสนุนโดยสังเกตความอร่อยสังเกตคาเนชั่น